ช่วงนี้ครับเรามาพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยนะครับไปดูผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับจ่าฝูงอาร์เซน่อลครับก็ยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็เอาชนะคริสตัลพาเลซได้1-0ครับ ไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมครับเจ้าบ้านครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงอย่างอาร์เซน่อลนะครับรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับ เกมนี้ครับมีประตูเดียวเกิดขึ้นนะครับในนาที 39 ครับจังหวะฟรีคิกแล้วก็เป็นลูกตั้งเตะอีกแล้วนะครับของอาร์เซน่อลที่ได้ประตูครับเดคแลนไรซ์เปิดบอลเข้ากลางครับสุดท้ายเนี่ยบอลมาถึงเอเบซี่เอเซ่ครับกระโดดวอลเล่ใส่ทีมเก่าเข้าไปได้สำเร็จเป็นประตู 1-0 ของปืนใหญ่แล้วก็เป็นประตูเดียวในเกมนี้นะครับจบ 90 นาทีครับไม่มีประตูเพิ่มเติมครับอาร์เซน่อลเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้1-0นะครับทำให้แข่งขันไปแล้ว 9 นัดอาร์เซน่อลก็มี 22 คะแนนครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างบอร์นมัธ 4 แต้มส่วนคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ 10 นะครับมี 13 คะแนนครับ
ก็เป็นประตูจาก set piece อีกแล้วนะคะถือว่าเป็นลูกสูตรอาร์เซน่อลเลยทีเดียวนะคะ
ครับ คือต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเป็นลูกหากินเลยไม่ว่าจะเป็นคือปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
อาร์เซน่อลจะมีทีเด็ดคือลูกเตะมุมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนอกจากเตะมุมแล้วเนี่ยลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกเนี่ยก็อันตรายหมด
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับ
นี่ต้องทุ่มไกลอีกนะ
โอ้แล้วหลากหลายมากทั้งไม่ว่าจะเปิดเข้าไปแล้วโหม่งเลยหรือเปิดเข้าไปแล้วให้กองหลังโหม่งชงมาแล้วให้แถว 2เก็บตกอย่างจังหวะเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดเข้าไปแล้วก็โหม่งชงย้อนกลับมา
ค่ะ อืม ถูก
ให้เอเซ่ยิงคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกกลางอากาศหลากหลายมากสำหรับปืนใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ต้องทำให้กองหลังของหลาย ๆ ทีมไม่ต้องทำการบ้าน
ครับ
หนัก ๆ เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกนะคะสำหรับทางเอเบรซี่เอเซ่นะคะ
ใช่ แล้วที่สำคัญ
กดยิงทีมเก่า
ได้ยิงทีมเก่าด้วยแล้วก็เป็นการซื้อมาในช่วง
อืม
ไปปาดหน้าสเปอร์มาด้วย
ถูกต้องค่ะ
ถือว่าเป็นดีลสำคัญเลยเอเซ่นะครับแล้วก็ณตอนนี้ในปืนอาร์เซน่อลดูเล่นได้นิ่งขึ้นเล่นสุขุมขึ้นแล้วก็เกมไหนที่ควรจะได้ก็ไม่พลาดแล้วด้วย
อืม ใช่ค่ะ อืม
โอ้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่อังกฤษเนี่ยสื่อหลายๆสำนักเนี่ยยกให้อาร์เซน่อลเป็นเต็งหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งในเวทีพรีเมียร์ลีกรวมถึงเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ
เนี่ยต้องรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ